เมนูแรกนะครับเป็นอาหารทานเล่นชิ้นเล็กๆนะครับอร่อยๆแล้วก็ทานง่ายๆนะครับจะจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ไม่จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยครับผมจะทำเปาะเปี๊ยะทอดไส้เผือกครับ ผมใช้เห็ดหอมแห้งนะครับจำนวน4ดอกนำไปแช่น้ำจนนุ่มนะครับหลังจากนั้นก็นำมาซอยบางๆครับสำหรับแครอทและก็เผือกเราซอยเป็นเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วถั่วลันเตานะครับเด็ดตัวก้านออกแล้วก็ซอยบางๆเช่นเดียวกันครับ กระเทียม1กลีบนะครับสับหยาบๆครับ ในการผัดนะครับใช้กระทะใบย่อมๆนะฮะแล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปไม่ต้องเยอะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะฮะพอร้อนดีนะครับเราก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยครับเผือกจะต้องสุกนะครับตามด้วยเผือกตามด้วยแครอทครับ ตามด้วยเห็ดหอมไม่เอาส่วนที่เป็นก้านนะครับเราจะปรุงรสอย่างง่ายๆนะครับตัวแรกที่เราจะใส่ลงไปนะครับก็คือเกลือครับนอกจากทำหน้าที่ในการให้รสเค็มแล้วนะครับเขาเป็นตัวช่วยชูรสแล้วก็ช่วยดึงน้ำนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราต้องการให้ผักนุ่มเร็วๆครับการที่เราใส่เกลือลงไปนะครับจะทำให้ผักสุกเร็วยิ่งขึ้นครับในการผัดนะครับเราใช้แค่ไฟกลางๆก็พอนะครับ พอผักเริ่มที่จะนุ่มแล้วนะครับใส่ถั่วลันเตาตามลงไปครับน้ำแช่เห็ดหอมนะครับเราใส่ลงไปได้เล็กน้อยครับ ประมาณสักเศษ1/4ถ้วยนะครับเนื่องจากว่าแครอทของเราเส้นบางมากนะครับจึงสุกเร็วเราปรุงรสด้วย พริกไทยครับ จะสังเกตนะครับว่าเวลาที่เราไปตามร้านอาหารฝรั่งเนี่ยเขามีเกลือพริกไทยวางไว้ที่โต๊ะเป็นเครื่องปรุงรสพื้นฐานเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดส่วนประกอบของเราเนี่ยมีรสชาติที่ดีนะครับเครื่องปรุงรส2อย่างนี้เอาอยู่แล้วครับตอนนี้ทุกอย่างสุกดีแล้วนะฮะเราใส่เส้นบุกลงไปเลยครับ เคล้านะครับให้กระจายทั่วกันของผมอร่อยดีแล้วนะครับผมยกออกจากความร้อนใส่ต้นหอมซอยลงไปครับเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราเอาขึ้นมาพักนะครับในระหว่างนี้นะครับไข่ไก่1ฟองเอาไว้ติดตัวแป้งนะครับวันนี้แป้งของพลแผ่นเล็กๆไส้นะครับ เราเอาแป้งชุบไข่นะครับทาบริเวณรอบๆครับ พับด้านข้างเข้ามานะครับ เนี่ยครับคำหนึ่งประมาณเท่านี้นะครับ เอาละครับนำปอเปี๊ยะของเราลงทอดนะครับ ทอดไม่นานครับเพราะว่าไส้ของเราเนี่ยเสร็จหมดแล้วแค่ทอดพอให้ตัวแป้งปอเปี๊ยะเนี่ยกรอบแล้วก็มีสีที่สวยเป็นอันว่าเท่านั้นก็เสร็จแล้วครับเวลาที่เราต้องการสีประมาณไหนนะครับขอให้เราตักออกก่อนที่เราจะได้สีแบบที่เราต้องการแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลาที่เราตักออกมาแล้วเนี่ยนะครับของทอดของเราเขายังอมความร้อนอยู่ครับเขาก็จะมาพัฒนาสีต่อที่ด้านนอกนะครับ ถ้าติดน้ำจิ้มก็เสิร์ฟกับน้ำจิ้มไก่เล็กน้อยก็ได้ครับขออนุญาตเสิร์ฟกับแตงกวาด้วยละกันนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่ง่ายๆ แล้วก็มีรสชาติที่ดีนะครับกับเปาะเปี๊ยะทอดไส้เผือกครับ ไม่ได้มีดีแต่แค่เมนูเผือกนะครับถ้าคุณไม่อยากจะพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่เมนูเดียวแฟนๆ YouTube Subscribe กันเราสิครับกดตรงนี้เลยครับ